เวลา 8:45 น.วานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของนครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโรงแรมฮิลตันมิวนิกซิตี้ในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูต ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงประโยชน์และคุณค่าในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสอนให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริงและการดับทุกข์ จึงทรงเสาะแสวงหาและทรงค้นพบหลักธรรมแห่งความดับทุกข์ที่ถูกถ่ายทอดผ่านหลักปฏิบัติธรรมนาวา จึงได้พระราชทานโครงการธรรมนาวาวัง เพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้ดำเนินตามรอยองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสู่ความดับทุกข์และให้เป็นหลักปฏิบัติในชีวิต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการ ซึ่งในครั้งนี้คณะสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของหลักธรรมพระราชทานนี้ จึงขอรับพระราชทานมาเผยแผ่แก่คณะพระธรรมทูตและพุทธศาสนิกชนในทวีปยุโรป ภายในงานแบ่งกิจกรรมเป็น2ช่วง คือช่วงเช้าเป็นการบรรยายธรรมในหัวข้อ ธรรมนาวาวังสู่การตื่นรู้ และเล่าถึงความเป็นมาของโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูต โดยพระราชยานวัชระชิโนภาส สำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวา และคณะพระสงฆ์ซึ่งมีการแบ่งปันเทคนิคและประสบการณ์ในการนำหลักธรรมนาวาวัง ซึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในลำดับแรกมาฝึกปฏิบัติ จนทำให้พบกับหนทางดับทุกข์ในใจ ทำให้เกิดการเรียนรู้ปฏิบัติตนตามแนวทางอริยสัจสี่
ให้มนุษยชาติเนี่ยดับทุกข์กันทั้งหมด
นอกจากนี้มีการบรรยายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในหัวข้อ ธรรมนาวาวังสู่การตื่นรู้ โดยวิทยากรและฆราวาสทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นผู้ที่เคยฝึกตามหลักธรรมนาวาวัง
Was teaching me.
ส่วนช่วงบ่ายมีการแบ่งกลุ่มสนทนาธรรม เป็นการตอบคำถามแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับธรรมะ การฝึกปฏิบัติตามหลักธรรมนาวาวัง โดยมีสมเด็จพระราชาคณะและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากประเทศไทย รวมถึงพระธรรมทูตไทยในยุโรปที่มาจากประเทศต่างๆ อาทิ ออสเตรีย สวีเดน สหราชอาณาจักร เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และอินเดีย เข้าร่วม 102 รูปโดยพระธรรมทูตในยุโรปที่มาร่วมการสนทนาธรรมในวันนี้ ส่วนใหญ่เคยศึกษาธรรมนาวาวังมาแล้วในเบื้องต้น และให้ความสนใจอยากจะรับแนวทางไปช่วยเผยแผ่ในวัดต่างๆ
มันน่าจะปีที่แล้ว
ภายหลังการแบ่งกลุ่มสนทนาได้มีการสรุปและตอบคำถามในการนำแนวทางธรรมะนาวาวังไปปรับใช้เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติและเผยแผ่แก่พุทธศาสนิกชนให้ได้มีภูมิคุ้มกันและเจอทางแห่งการดับทุกข์
นั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดายังกินกี่สมุทัย
โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกับคณะสงฆ์ประกาศพระปริตรถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2568
ที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
สำหรับการจัดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตครั้งนี้จะช่วยให้พระธรรมทูตได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าแห่งธรรมะพระราชทานและได้น้อมนำเอาหลักธรรมไปเผยแผ่แก่ประชาชนในภาคพื้นยุโรปในฐานะพระธรรมทูตซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการถ่ายทอดพระธรรมคำสอนอันงามในเบื้องต้นทั้งยังเป็นหลักที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่เที่ยงตรงถูกต้องอันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับพุทธศาสนิกชนสืบไป